สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ นัดกันเร็ววันนะครับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีเรื่องงามยามดีด้วยนะครับแถมเป็นวัน หวยออกนะฮะฉะนั้นบางคนก็มีลุ้นเรื่องเลขต่างๆนะครับมาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเรื่องของฤกษ์งามยามดีกันนะฮะฤกษ์แรกคือฤกษ์ที่เกี่ยวกับการทำสวยทำหล่อนะฮะ ใครที่ตั้งใจจะตั้งการจะตัดผมตัดเล็บ เปลี่ยนสีผมซื้อเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามใหม่เออก็ใช้วันนี้ได้ หรือแม้แต่บางท่านอาจจะมีความตั้งใจนะครับอยากจะขยับขยาย เรื่องของร่างกายตัวเองนะฮะบางคนนัดคุณหมอทำศัลยกรรมต่างๆก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดี บางท่านอาจจะเข้าร้านเสริมสวย ร้านสปา ทำสวยทำหล่อเกี่ยวกับร่างกายนะครับจะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับร่างกายให้ดูดีภายนอกภายใน บางคนตั้งใจลดน้ำหนักวันนี้ บางท่านไปตรวจสุขภาพวันนี้ บางท่านซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายมาสักระยะหนึ่งแล้วเราต้องการจะใช้ วันเด่นๆวันแห่งเสน่ห์แบบนี้ก็ใช้วันนี้นะครับก็นำมาใส่วันนี้ก็ได้นะฮะบางคนซื้อของมือสองมา เสื้อผ้าหรือกระเป๋าอะไรก็ตามถามว่า เราจะใช้วันนี้ได้หรือเปล่านะฮะใช้ได้ครับเพราะเราไม่เคยใช้มาก่อนเลยไงฮะ มันมือสองมือสามอย่างไรก็ตามนะฮะแต่เราไม่เคยใช้ไงเราเป็นเราดูดวงเราไงฮะ เราไม่ได้ดูดวงสินค้าเพราะฉะนั้น เราจะใส่ กางเกงมือสองก็ได้กระเป๋าซื้อมามือสองใช้วันนี้วันแรกก็ได้นะฮะนี่โอเคนะครับ แล้วก็เลือกต่อมาครับเลือกที่ข้องกี่ข้องเรื่องของ งาน วันนี้ทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงาน ก็มีเกณฑ์สำเร็จหรือว่างานต่างๆที่ทำอยู่ก็มีความคืบหน้านะครับเรียกว่าจะ เซ็นสัญญา คุยงานสั่งงานรับงานสมัครงาน หรือบางทีอาจจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับงาน หรือไป พูดคุยเรื่องบางทีนะผมต้องบอกว่าทำเรื่องกู้ยืมนะฮะ ก็ได้นะฮะบางคนจะทำ วีซ่าอ่าก็ได้นะครับทำสัญญาทำนิติกรรมทำธุรกรรมต่างๆก็ได้อยู่นะฮะ รวมถึงบ้านนะครับอ่าบางคน จัดบ้านใหม่ จัดฮวงจุ้ยห้องนอนใหม่ทำให้โล่งให้โปร่งอะไรที่ไม่ใช้เอาไปบริจาคหรือ ใช้ไม่ได้จริงๆหรือพังแล้วก็ไปทิ้งนะครับ อย่าให้ห้องมันรกอย่าให้ห้องมันมีของที่มันเสียหายเยอะๆนะฮะไม่ดีแล้วก็ บางคนไปดูบ้านนะครับดูบ้านดูที่ต่างๆก็ตามสะดวกนะครับบางคน ตั้งใจนัดทางโครงการไว้ จะไปดูห้องดูคอนโดนะครับ อะไรก็ตามอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านนะฮะใช้ได้หมดซื้อของเข้าบ้านของมีค่าของมีราคา คือไม่ใช่แบบซื้อน้ำพริกน้ำปลาเข้าบ้านต้องดูฤกษ์นะฮะ คือบางทีได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบางคนเขาก็ดูฤกษ์นะ หรือจะเอาย้ายออกจากเอาของออกจากบ้านที่ไปอีกบ้านหนึ่งนะฮะทำเป็นของสำคัญก็ได้นะฮะ งานบ้านรถเช่นกันนะครับแล้วก็ความรักนะฮะ คุยง้อขอคืนดีคุยเรื่องสำคัญจับเข่าคุยกันเรื่องอะไรก็ตามก็ใช้ใน ช่วงนี้ได้อยู่นะครับโอเคนะ แล้วก็ประการต่อมานะครับ ในเรื่องของ อ่า เลขและสีมงคลครับมามีดังนี้ฮะ เลขแรกครับคือเลขหนึ่งนะฮะนี่เราเริ่มที่ เลขหนึ่งนะฮะเลขต่อมาครับคือ เลขเจ็ดนะครับนี่ หนึ่ง เจ็ด สามแล้วก็หกนะครับ นี่คือเลขที่ถูกโฉลกนะฮะ ส่วนเลขที่มักไม่ค่อยใช้นะฮะคือเลขสี่นะครับ อันนี้ใช้ ในกรณีต่างๆนะไม่ใช่แบบ เฉพาะใบหวยนะครับไม่ใช่เป็นเลขนั้นเราเป็นเลขมงคลเผื่อเพื่อนๆจะ ไปซื้อเบอร์โทรศัพท์เออหาเลขมงคลในวันนี้ดีกว่า อะไรแล้วแต่นะครับว่าเราต้องเลือกใช้เลขต่างๆในทุก มิติทุกภาคส่วนเราใช้เลขมงคลได้เสมอนะฮะ นี่คือเลขมงคลประจำวันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ สีที่ถูกโฉลกครับ สีแรกครับ คือสีแดง สีต่อมาฮะคือสีชมพูครับ สีต่อมาฮะคือสีม่วงครับ และ สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีอ่าเป็น พิเศษนะฮะคือสีฟ้านะฮะสีที่มักไม่ค่อยใช้คือสีเขียว ทิศทางซ้ายขวานะครับวันนี้ เลือกฝั่งขวาอีกแล้วนะฮะ และทิศบนล่างเราเลือก ด้านล่างนะครับถ้าต้องเลือกทิศทางซ้ายขวา คิดอะไรไม่ออกเลือกอะไรดีอ้าวโอเคเลือกขวาถ้าจะไม่ต้องเลือกนะครับถ้าไม่มีจำเป็นหรือไม่มีเหตุการณ์ต้องเลือกก็ ใช้ชีวิตตามปกติไปนะครับ แล้วก็ทิศทางบนล่างนะฮะเราก็เลือกด้านล่างนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะอ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ วันนี้นะฮะมุมดาว พระจันทร์นะครับ โคจรถือว่าสวยงามนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งที่เด่นผมเลยนึกถึงอย่างครับเพื่อนๆครับ มุมดาวเด่นแบบนี้จริงๆมันเด่นเรื่องของผู้ใหญ่เมตตานะ เผื่อเพื่อนๆมีไอเดียความคิดอยากจะให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเมตตาก็สามารถทำได้นะฮะ แต่ถ้าด้านลบหรือด้านที่ต้องระวังนะฮะ ดาวคู่ดาวแห่งอุบัติเหตุ มันยังโดดเด่นอยู่นะครับคือดาวอาทิตย์กับดาวอังคาร ดาวคู่นี้มันเกี่ยวข้องกับฟืนไฟระวังไฟ ระวังเรื่องการเดินทางนะครับเรื่องการเดินทางการขนส่งต่างๆนะครับช่วงนี้ขับรถหรือว่า ทำอะไรก็ตามอย่าประมาทนะฮะ เมื่อขับรถกลางค่ำกลางคืนอะไรอะไรพวกนี้นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับอารมณ์แรงปากร้ายโอ้โหช่วงนี้เพื่อนๆครับ เดี๋ยวลองดูนะ จากนี้ไปจนถึงอย่างน้อยก็สิ้นเดือนนะฮะ คนจะปากร้าย กันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากว่าดาววาจาคือดาวพุธ ปากเลยนะ โคจรอยู่คู่กับดาวอังคาร คือเทพแห่งสงครามเพื่อนๆคิดดูนะฮะ ดาวปาก เจอกับดาว เทพแห่งสงครามเหมือนกับการทะเลาะเบาะแว้งหรือชวนทะเลาะนะครับ กลายเป็นว่าโอ้โหช่วงนี้คนจะ เล่นกันแรงนะฮะใช้คำพูดกันแบบ เสียดแทงแรงๆนะฮะฉะนั้นผมเลยบอกเพื่อนๆครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาเวลาคุยกับเพื่อน คุยกับแฟนหรือคุยกับใครก็ตามนะฮะ มันมีโอกาสที่จะ ทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้ง มีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องอึดอัดใจและจะใช้กำกำลังกันได้ง่ายนะฮะบางคนที่มีประวัติในการใช้กำลัง ในการตัดสินเรื่องต่างๆบางทีโมโหก็ทุบข้าวของเพื่อนๆเจอไหมหรือ ใช้กำลังในการเคลี้ยงนู่นเคลี้ยงนี่เลยนะฮะเออเนี่ยต้องระวัง คนถ้ามีคนใกล้ตัวก็ต้องระวังเขาเหล่านี้ หรือถ้าใครที่แบบคนข้างจะเป็นคนอารมณ์ร้อนเวลานะเวลาขับรถนะฮะเออนี่ต้องระวัง มันอาจจะมีเหตุให้ เรื่องแรงๆอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขับรถได้นะฮะ หรือบางที คำพูดแรงนะฮะเสียดแทงหัวใจอันนี้ก็ต้องระมัดระวังบางทีจะมีเหตุให้ พูดคุยแล้วทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งในเรื่องวาจาชวนทะเลาะฉะนั้นคนจะทะเลาะกันง่ายขึ้น ยิ่งดวงดาวศุกร์โคจรอยู่ในบ้านดาวเสาร์มันมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ความรักหรือแรงกดดันสูงฉะนั้นมันกลายเป็นว่า พอเราเห็นดาวในกรุ๊ปดาวที่มันอยู่ร่วมกันนะฮะ มันส่งผล เรื่องของ ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งนะฮะหรือว่าคนที่ทำงาน ทะเลาะกันนะหรือว่าประชุมแล้ว ตีกันนะครับนี่คือช่วงนี้ต้องระวังเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษนะฮะ ต้องระวังนะวาจาอารมณ์ แล้วก็การตัดสินใจนะมันจะสัมพันธ์กันนะเพราะว่า อารมณ์ขึ้นปุ๊บวาจามันก็จะตามตามเสร็จปุ๊บการตัดสินใจต่างๆไม่ว่าจะพิมพ์หรือว่าจะแบบการกระทำมันก็แรงขึ้นด้วยนะฮะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้นะฮะโอเคนะ เห็นไหมให้เรารู้ดวงเราจะได้เซฟตัวเองนะฮะผมเลยแนะนำว่าวันนี้ ก็พยายาม ดูแลเรื่องอารมณ์นะฮะแล้วก็จริงๆนะฮะในช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับการงานหลายท่านจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะดาวทั้ง หลายดวงโคจรอยู่ตำแหน่งเรื่องของการงานแสดงว่าถ้าเพื่อนๆจะ ขยับเรื่องงานหรือจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานหรือมีไอเดียอยากทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานทั้งงานประจำหรืองานส่วนตัว ช่วงนี้สามารถจะขยับได้นะฮะมันเป็นช่วงเวลา ตั้งแต่นี้แน่นอนครับว่า วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะฉะนั้นตั้งแต่สัปดาห์หน้าไปต้นไปนะฮะ เรื่องของงานเตรียมตัวครับจะมีความเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นคำสั่งใหม่ หรือมีคำสั่งด่วนหรือมีการแก้ปัญหาเรื่องงานงานเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลันคนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือเรื่องงานโอ้โหทั้งงานประจำและงานส่วนตัว กิจกรรมมันพรึบเข้ามาพร้อมกันนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็โอเคนะเพื่อนๆเรารู้ดวงเพื่อป้องกันแล้วก็รู้เพื่อ แก้ไขนะฮะเราไม่ได้รู้ให้มันเป็นไปตามนั้นทุกเรื่องนะเรารู้ว่าโอเคอารมณ์ร้อนรู้รู้ว่าปากแรงรู้ว่าโมโหร้ายหรือรู้ว่าคำพูดหรือการกระทำจะเสียแทงเพราะฉะนั้นเวลาที่โมโหใครอย่าไปพิมพ์นะ โมโหให้วางโทรศัพท์ แล้วไปทำอย่างอื่นซะเพราะไม่งั้นเราจะระบายทางการพิมพ์ทางการ พูดทางการโทรหาใครโอ้โหมันจะใส่เละนะฮะนี่คือสิ่งที่เตือนนะครับโอเคฮะเพื่อนๆครับวันนี้ ขอให้มีโชคลาภนะฮะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะฮะถ้าใครที่มีโชคขอให้เป็นโชคด้านอื่น อย่าให้โชคหายไปนะฮะขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเจอกันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่ ทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์นะครับเอาตามสะดวกเพื่อนและขอบคุณที่เข้ามาเป็น member มาเป็นสมาชิกนะฮะขอบคุณจริงครับดูดวงส่งสิบสองราศีฮะ ชาวราศีตุลครับราศีพิจิกครับแล้วก็ราศีธนูฮะเริ่มที่ตุลนะครับ คุณเรียกราศีตุลมุมดาวเด่นเรื่องของการเดินทางการเคลียร์ปัญหาการ หาใครสักคนหนึ่งนะฮะเผื่อวันนี้มีนัดโอเค ถือว่าผลของการเดินทางออกไปนอกบ้านนะครับ หรือมีกิจกรรมทำอะไรพิเศษมากมากกว่าปกติทั่วไปโอเคสำเร็จ มุมดาวระยะนี้นะฮะผมก็ยังเน้นย้ำว่า กิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวช่วงนี้จะเพิ่มหรือเยอะขึ้นนะฮะ บ้านครอบครัวญาติพี่น้องอสังหา ข้าวของเครื่องใช้ หรืออะไรที่เราจำเป็นนะฮะช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องของ การช่วยเหลือคนในบ้านหรือก็การหาเงินหมุนเวียนต่างๆหรือไปเที่ยวโอ้โหแม่อะไรกันไม่รู้นะฮะช่วงนี้ ก็เด่นที่สุดคือบ้านเรื่องครอบครัวนะครับ ข้อดีประการครับช่วงนี้ดวงเกี่ยวข้องกับการพูดคุยเก่งนะฮะเด่นด้วยนะครับฉะนั้นเราจะพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันทำเรื่องสำคัญอะไรก็ตามก็ถือว่าน่าพอใจนะฮะเผื่อจำเป็นจะต้องซื้อชอบใช้ หรือแม้แต่ชำระเนี่ยเงินทองหรือหนี้สินอะไรก็ตามนะหรือจะช่วยเหลือใคร ยังพอ มีหวังพอมีอะไรดีๆชื่นใจผมดูว่ามีเกณฑ์ได้ซื้อของที่ถูกใจในช่วงวันสองวันนี้นะฮะและสามารถซื้อได้นะครับใครค้าขายครับ โอกาสทำกำไรพิเศษมีเพื่อนๆเตรียมตัวนะฮะมันจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการค้าขายนะฮะทำกำไร แล้วก็ ว่าไปมันมีดีอย่างหนึ่งคือลูกค้าเก่าๆกลับมานะฮะมันมีเรื่องให้ชื่นใจ แล้วก็ระยะนี้คนราศีตุลนะฮะมันมีดวงของการแก้ปัญหามีคนเดือดร้อนขอความช่วยเหลือซึ่งเราก็สามารถจะ ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้กับคนใกล้ตัวได้ด้วยนะครับ แล้วก็การค้าขายผมก็เน้นย้ำว่าช่วงนี้ ลูกค้าเก่าใหม่เข้ามาพยายามเก็บ แล้วก็รักษาความรู้สึกดีๆนะฮะเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางนะฮะจากนี้ไปจะเยอะหน่อยหรือว่า รถยานพาหนะนะครับรวมถึงความรักคนที่โสดนะฮะวันนี้เด่นนะฮะโสดคุยกับใครคนชอบครับ คุยแล้วมันสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้ว ดาวความรักในช่วงนี้เด่นนะครับ มีอะไรที่แบบไม่สบายใจอึดอัดหรือว่ากังวลสิ่งใดก็ตามเดี๋ยวมีทางออกมีวิธีแก้มีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี ฉะนั้นให้สบายใจได้ฮะว่าภารกิจต่างๆอะไรที่เราทำหวังหรือตั้งใจจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับวันนี้กิจกรรม ลุยคุยแก้หรือมีกิจกรรมทำอะไรร่วมกันกับแฟนก็น่าพอใจลูกหลาน บริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้จะ ทำให้เรากังวลอยู่บ้างเล็กน้อยฮะเดี๋ยวเราก็เคลียร์ได้พยายามสังเกตดีๆแล้วเราจะได้เห็นปัญหาเราค่อย ลงมือแก้นะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกาย ทุกเพศทุกวัยเลยครับ อากาศและอาหารจะทำให้ป่วยนะครับ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีเหมือนให้เด่นไม่ได้ฮะเน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมหลักๆช่วงนี้จะเป็น เรื่องของกิจกรรมเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวเป็นพิเศษนะฮะ แล้วก็ผลลัพธ์ดีต่อมาคนราศีพิจิกครับ มุมดาวการเดินทางเด่น การแก้ปัญหาเด่น การเจรจาดีเพื่อมีเรื่องอะไรที่กังวล หรือไม่สบายใจหรือวิตกสิ่งใดก็ตามครับข้อดีคือมันจะมี ทางแก้ทางออกมีวิธีช่วยมีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี พอผมนึกถึงนะฮะในช่วงนี้ เผื่อเพื่อนๆมีความคิดนะครับ อยากจะจำเป็นต้องไปไหนหรือจำเป็นต้องซื้ออะไรหรือจำเป็นต้องคุยอะไรกับใครเรื่องสำคัญหรือวางแผนอะไรเป็นพิเศษเจรจา เรื่องที่เราต้องการความสำเร็จนะฮะจะสำเร็จทับทุกอย่างเลย มุมดาวมันเด่นนะครับในการทำกิจกรรมพิเศษแล้วก็ เรื่องการเดินทางนะครับช่วงนี้ดาวหลายดวงโคจรอยู่ตำแหน่งการเดินทางอาจจะ หนึ่งเดินทางไปในที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนหรือในที่ที่เราอยากไปหรือสองมีนัดหมาย ทำกิจกรรมอะไรก็ตามโอเคผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจนะครับ เรื่องของเงินทองช่วงนี้ผมก็เน้นอย่างว่ามันมีแต่เรื่องจำเป็นทั้งนั้นเลยนะฮะอันนี้ก็จำเป็นอันนี้ก็จำเป็นจำเป็นทุกอย่างเลย ฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงนะฮะเรื่องของ เงินนะครับผมเชื่อว่าเราระวังของเราอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่า บางทีของบางอย่างมัน เสียมันหายมันพังมันหมดนะฮะมันก็ทำให้ เรากังวลตัวส่วนนี้นะครับแล้วก็ ประการต่อมาการเดินทางระยะสั้นๆเด่นจำเป็นต้องเดินทาง ไปไหนทำอะไรพิเศษนะฮะก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ มุมดาวต่อมานะครับเรื่องของการค้าขายมีโอกาสทำกำไรพิเศษนะฮะถ้าใครค้าขายช่วงนี้จัดโปรโมชั่นก็ได้ หรือจะกระตุ้นยอดขายทางใดทางหนึ่งนะฮะก็จะประสบผลสำเร็จนะครับมุมดาวเพื่อนพรรคพวกเพื่อนฝูง กลับมาช่วยเหลือได้ มุมดาวการ เดินทางไปไหนมาไหนไปยังสถานที่ที่เราไปจะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราทำและไปหรือเดินทาง แต่ทำอะไรต้องเผื่อเวลานะฮะคำพูดวาจาจะแรงฉะนั้นระวังความขัดแย้ง กับคนใกล้ตัวหรือมีความขัดแย้งอะไรที่ ก่อในใจอ่าทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจฉะนั้น ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับคนใกล้ตัวหรือกับแฟนด้วยก็ได้นะฮะอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจริงนะครับเลี่ยงการทะเลาะ เพราะทะเลาะแล้วเจ็บทั้งคู่ รวมถึงนะครับระยะนี้เรื่องของการเดินทางระยะสั้นๆอย่างที่บอกครับว่าเราจะใช้เงินในเรื่องของการเดินทางแล้วก็ของจุกจิกเยอะ อะไรที่หักห้ามใจได้ก็หักห้ามใจนะครับ แล้วก็ แต่อย่างที่บอกนะครับว่า เสน่ห์เสื้อผ้าช่วงนี้เน้นทูโทนสองสี โหงวเฮ้งเด่นใบหน้าครับวันนี้ใบหน้าแบบแนวผ่องๆหรือแนวสะอาดหรือแนวธรรมชาติจะดีเป็นพิเศษครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ดวงเสริมแล้วนะครับมีอะไรที่อยู่ใกล้แล้วทำให้เราสบายใจหรืออย่างน้อยเวลามีเรื่องอะไรที่ ไม่สบายใจอยู่จะคุยและเคลียร์ในเรื่องสำคัญสำคัญได้ด้วยดีนั้นให้สบายใจในเรื่องนี้ได้นะครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาเด่นครับช่วงนี้จำเป็นต้องแก้ปัญหาอะไรสำคัญ สามารถแก้ได้นะฮะเออนี่คือจุดเด่นครับแต่ผมห่วงอย่างนึงคือสุขภาพร่างกาย ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะฮะเจ็บคอเหมือนจะเป็นหวัดนะฮะก็ save save ร่างกายนิดนะครับต่อมาชาวราศีพิจิก ราศีธนูนะฮะคนธนูครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในราศีที่มีข่าวดีเรื่องเงินนะฮะเพราะดาวหลายดวงโคจรอยู่ในตำแหน่งเงินทอง เขาว่าพอคาดหวังได้เนี่ยเช่นถ้าค้าขายขายดีมีโอกาสทำกำไรพิเศษหรือถ้าซื้อของได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจหรือถ้าจำเป็นต้องแก้ปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเงินทองก็จะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ จังหวะดาวมันเด่น เพื่อนๆครับในระยะนี้นะสมมติว่าเรา มีเรื่องนะฮะไม่สบายใจมีเรื่องอึดอัดหรือร้อนใจนะครับมีอะไรที่แบบกังวลใจ ให้รู้ว่าเดี๋ยวเคลียร์หมด คือวันนี้มีอะไรกิจกรรมหลากหลายอย่างเลยทำให้เราต้องคิดทำวางแผน เปลี่ยนแผนมีด้วยนะฮะ ไปเบรกที่หนึ่งไปทำอะไรที่หนึ่งหรือว่าอะไรโอ้โหคือช่วงนี้มันมีกิจกรรมหลากหลายอย่าง วันนี้ถ้าใครอยู่นอกสถานที่อยู่นอกบ้านนี่ อาจจะมีอะไรที่มันด่วนฉับพลันให้ต้องคิดต้องแก้หรือว่าเปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางงานบางอย่างนะฮะเขาเรียกว่าเปลี่ยนตามหน้างาน ต่อมา เรื่องของใครค้าขายนะฮะมีโอกาสทำกำไรพิเศษนะครับข้อดีคือหมุนเงินได้อ่ามีลูกค้าเก่าๆกลับมา มีเรื่องให้ชื่นใจเออเนี่ยดีนะครับเรียกว่ามุมดาวเด่นในเรื่องนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของ ป่วยไข้ไม่สบายนะฮะช่วงนี้ระวัง save save ร่างกายนะครับบางทีมีโรคประจำตัวหรือไม่ค่อยสบายสบายตัวท่านที่วัยสวครับระยะนี้ระวังโรคประจำตัวเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ค่อยสบายสบายตัวนะครับดาวประจำตัวโคจรเป็นประเรื่องอ่อนพลังนะครับช่วงนี้ทำอะไรได้ไม่เต็มที่นักแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนี่คือสไตล์ของเรานะครับ วันนี้ข้อดีคือถ้าจะทำธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเงินทอง หรือถ้าจะวางแผนอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองจะประสบผลสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดี ในมุมของเงินผลประโยชน์รายได้ ชอบหรือซื้อของถูกใจ หรือใช้เงินไปกับความสุขส่วนตัว ก็ถือว่าน่าพอใจ ท่านที่ค้าขาย ช่วงนี้มีโอกาสทำกำไรพิเศษนะแล้วก็พยายามอารมณ์อร่วยนะครับดึงดึงลูกค้าไว้นิดหนึ่งก็ดี ต่อมาเรื่องของ จะว่าไปนะฮะความรักคนโสดอยู่ในระวังเจอคนที่มีคู่แฟนครับวันนี้ผมเน้นย้ำเสมอส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้ว เราความรักในช่วงนี้ยังเด่นนะครับมีดวงแฟนช่วยหรือแฟนพอพึ่งพาใส่ได้นะฮะทีนี้คือจังหวะดาวที่มันเด่น ดวงแฟนเสริมมีโอกาสทำกิจกรรมหรือว่าพอจะให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญก็จะประสบความสำเร็จไปอย่างดี มุมดาวการเดินทางระยะสั้นเด่นเผื่อจะต้องเดินทางไปไหนพิเศษ ก็สามารถไปได้นะฮะเผื่อมีอะไรที่มันเปลี่ยนแผนอย่างที่บอกนะฮะก็สามารถไปได้ เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ดีครับมีเรื่องชื่นใจ มีเรื่องสุขใจถ้ามีปัญหาอะไรจะแก้ปัญหาได้ไว ช่วงนี้พยายามรักษาเวลาแล้วก็อาจจะมี ภารกิจด่วนฉุกเฉินในบางช่วงเวลาซึ่งเราก็สามารถทำแล้วก็ทำได้ดีนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีโงเ่เฮงเด่นใบหน้าเน้นความสะอาด สว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี คนมีปัญหาเอาปัญหามาเล่ามาระบาย มาบ่นให้ฟังนะฮะแล้วก็ช่วยตามสภาพนะครับแต่ก็โอเคครับเป็นที่พึ่งทางกายใจให้กับใครในช่วงนี้เป็นพิเศษและดีมากด้วย จบครับขอบคุณที่ตามนะครับมีความสุขมากนะฮะเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ